เป็นอีกหนึ่งทริปที่ว่านุ้ยเดินทางไปเที่ยวคนเดียวค่ะ การเดินทางวันนี้ก็ใช้รถไฟไทยค่ะทุกคน วันนี้นุ้ยก็ได้ไปเป็นตู้นอนพัดลมค่ะ แถมอยู่ชั้นบนกัน ที่ว่าต้องขึ้นบันไดขึ้นไปนอนนั้น ใครเคยไปกันมั่งอะ สำหรับนุ้ยแล้วนุ้ยก็ว่าบายอยู่นะ แต่ว่าบายของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะทุกคนนะ แต่ว่านุ้ยว่าเออมันก็นอนได้แล้วแหละ ปกติแล้วเวลาไปไหนคนเดียวเวลาว่างๆก็จะนั่งตัดคลิปค่ะ แล้วก็นั่งแลวิวไปเรื่อย แต่ว่าวันนั้นโชคดีมากๆค่ะ ได้พบน้องๆกลุ่มที่มาเที่ยวจากมาเลเซีย แรกๆบอกเลยค่ะว่าแหลงไม่ค่อยถูกเหมือนกัน แต่พอหลังๆก็เริ่มเปิดแปลภาษาค่ะ <laughs> ก็เลยไปได้มั่งฮีด้วย ที่ว่าในกลุ่มยังมีน้องอีกคนนึงแหลงไทยได้ค่ะ ก็เลยก็ได้แหลงกันไปลอดทางเลยนะคะ แป๊บเดียวถึงราชรีแล้วค่ะ มาถึงราชรีไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวราชรีไม่ได้เลยนะ ของหรอยนะคะ วันนี้นุ้ยจัดมาสามกล่องเลยค่ะ ใครอีฝากมั่งบอกได้นะ ที่จริงแล้วคลิปนี้แทบไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ แต่ว่านุ้ยอยากมาถ่ายเลยว่าเอ้ย นี่ก็คือเสน่ห์การเดินทางอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่ว่าไม่เคยเดินทางกับรถไฟ ก็เผื่อว่าอยากมาเดินทางกับรถไฟแลมั่งนะคะ ได้เห็นวิวข้างๆทางนะคะ ได้กินก๋วยเตี๋ยวราชรี ได้กินหนมหม้อแกง แล้วก็ได้กินอะไรเลยอะ มีหลายอย่างมากนะคะ ที่ว่าขายบนรถไฟ แป๊บๆก็เริ่มมีเข้ากรุงเทพแล้วค่ะ จริงๆแล้วปลายทางเราไม่รู้เลยว่ามันนี่มีความสุขขนาดไหนนะคะ แต่ว่าระหว่างทางวันนี้บอกเลยค่ะว่าได้รอยยิ้มไปหลายยิ้มเลยค่ะ